สวัสดีครับผมเบิร์ด LengIT นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆ ตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับ หลังจากที่เราลง Windows ใหม่ไปแล้ว หรือช่างลง Windows ใหม่แล้วไม่ได้ตั้งค่าตัวเปลี่ยนคีย์บอร์ด กดจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับ ให้สามารถเปลี่ยนภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็จะค่อนข้างยุ่งยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็น Windows สิบ เราก็จะเข้าไปลึกๆ เราก็จะไม่คุ้นนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเราก็ใช้ Windows เจ็ด นะครับอ่ะมาที่ Setting เลยนะครับอ่าไปที่ Setting ครับผม อ่ามาหน้านี้ แล้วเราก็ไปที่ อ่า Time and Language นะครับผมคลิกเข้าไปเลย อ่า เราก็มาที่ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่า Language อยู่ คลิกเข้าไปเลยครับ อ่าตอนนี้ก็จะมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ ให้เราไป แอดภาษาไทยเข้ามานะครับ กดคลิกเข้าไปเลยอ่า ตรงช่องพิมพ์ search หาพิมพ์ไปเลยนะครับว่าอ่าไทยนะครับ T H A I อ่า ไทยหรือไม่เอานะครับ ไทยหรือไทยธรรมดา เราสามารถที่จะเปลี่ยนให้หน้าจอเป็นภาษาไทยเลยก็ได้นะครับ โดยการติ๊กเซตเข้าไปแล้วก็ install ไปนะครับ ในระหว่างที่เรารออยู่ตรงนี้นะครับ รอมันโหลดสักครู่นะครับ เราเราเราก็มาดูที่ด้านขวามือนะครับ มันก็จะมี ให้เราตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับอ่าตอนนี้รอก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ามาขวามือนะครับ ก็จะมี คำว่า Keyboard Setting นะครับ คลิกเข้าไปเลย
ถ้าพรุ่งนี้ก็ เปิดพรุ่งนี้ก็ขาย
มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ มาเจอคำว่า Advanced Keyboard Setting อ่าคลิกเข้าไปเลยครับผม อืม อ่าแล้วก็มาที่ อ่า Input Language Hotkey นะครับ คลิกเข้าไปเลย นะ ลบมาหน้านี้นะครับ Change Key โอเค อ่าตอนแรกมันก็จะอยู่ตรงที่ด้านซ้ายก็อยู่ที่สามด้านขวาก็อยู่ตัวที่สองนะครับ ให้เราไปเปลี่ยนเป็นบนสุดแล้วก็ล่างสุดเลยนะครับ ตามรูปเลย อ่ะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเค โอเค กดโอเคไปเลยครับ อ่าทีนี้เราก็มาจะมาสังเกตอยู่ด้านมุมขวามือด้านล่างนะครับ ก็จะมีบาร์ขึ้นมาไทยแล้วก็ อังกฤษนะครับผม นี่ตอนนี้เราก็สามารถที่จะ กดตรง ตัวหนอนได้เลยนะครับ บนคีย์บอร์ดให้สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ คลิปนี้เราก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม